เอาไรนี่เออหนึ่งสองสามสี่ห้านี่
โอ้ยดูชิ้นใหญ่ดิ ไขมันมันมันเอาออกให้หน่อยครับ
ไขมัน ออกหน่อยจริงๆเนี่ยใช้จูอะไรเนี่ย
ดู
โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันในป่าไผ่อีกแล้วนะครับผมวันนี้โอ้ยจัดหนักอีกแล้วครับอะไรเอ่ยโอ้โหหนักมากครับไปไป ไปหาพ่อกันก่อนนะครับโอ้พ่อ พ่อ วันนี้ป่าไผ่สะอาดมากเลยอะทำอะไรน่ะฮะ
พอทานมันออกมาเลยมันเตือกอะ
เมื่อกี้เป็นไงเหรอเมื่อกี้มันตั้งเลย
มันตั้งอีกันนี่
อ๋อมันเป็นอย่างนี้เหรอเอ้ย
มันอีกันมันตื่นเรื่องอีมันตื่น
อุ้ยตัด พ่อตัดออกแล้วลงจริงนะพ่อ
เออเนี่ยนั่นแหละพวก
นี่พ่อดูนี่ก่อนดูนี่ก่อน เอ้ยหนัก
โอ้โห ยังไงมั้ง
ซี่โครง
ฮะ
ดูดูแกดูก่อน
โอ้
หนักหนักกว่าวันนั้นไหม
เออนักกว่าประมาณประมาณประมาณหกโลนี่หกกิโลนี่
วันนั้น วันนั้นห้าโลวันนี้หกโลกว่า
เออมาแล้ว โอ้โหเอ้าเออ
นี่โชว์คุณผู้ชมก่อนโชว์คุณผู้ชมหน่อย ปึ๊บเฮ้ย
เออ เข้า
พ่อรอบนั้นนะ เอฟ ซี บอกโอ้จัดเต็มมากเลยอยากกินมากซี่โครงวันนี้ก็เลยจัดมาให้อีกไง
เออชัวโอ้เหนื่อยครับทัว
พ่อมีอีกมีหนักนะพ่อหนักนะไหวไหมเนี่ยเดี๋ยวเอาเอาพ่อจับมานะเดี๋ยวผมเอาถุงเอา
เออนักอะนักอะ อ้าว
อ่ะ
อ้าว
ปึ๊บ
โอ้โหโอ้
น่ะ
โห
อันนี้อีก
โอ้
สามชิ้นหกโลก็เนี่ยชิ้นละสองโล
โอ้ มองขนาดนี้อะไรนี่
ต้มและอบรอบที่แล้วไม่เอาเหมือนไม่เอาเหมือนเดิมเนาะเมนูเดิมเพิ่งกินเมนูเดิมเพิ่งกินไป
ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนปีแล้วกะปีรสชาติปีเมนูมาแล้วกะ
เออเป็นเมนูเอาอะไรดีอะ
อันนี้เขาอย่างไรฮะ
ทำอะไร
เกียงบ่
แกงอะไรแกงซี่โครง
เกียงซี่โครงอ่ะเกียง
แกงสูตรไหนวะสูตรไหนสูตรละชาหรือสูตรอะไร
อ๋อมันคล้ายๆเกียงอ่อมอ่ะเกียงเกียงเกียงเนื้อเนี่ยกะ
แกงแกงเหนือ
เออเกียงเนื้อเกียงอ่อมอ่ะคล้ายๆเกียงเออคล้ายๆเกียงอ่อมมันแหละเกียงอ่อมซี่โครงนี่นะ
แกงอ่อม แกงอ่อมเลยเหรอมั้ง
เออนั่นแหละ
แกงอ่อมซี่โครง
เกียงอ่อมซี่โครง
เฮ้ยแกงอ่อมนี่เครื่องเยอะหน่อยนะเพราะไม่เหมือนสูตรละชานะ
โอ้ โอ้ ไม่เหมือนไม่เหมือนอันเนี้ย
เออมันมีเครื่องหอมหลายอย่างอยู่
เครื่องเครื่องได้หลายอย่างกะเดี๋ยวมันมีเครื่องในนี่นะเกียงอ่อมเกียงอ่อมซี่โครงอ่ะแหละมีเครื่องนะ
ไม่ไม่เครื่องเทศหรอไม่เครื่องในตอนตอนเราอบอะพ่อเราทำแบบว่าเป็นเป็นแผ่นใหญ่เลย
อืม เป็นแผ่นเลยเอาอบนะ
อ่ะอันนี้อันนี้เราแกงแบบเป็นแผ่นเลยไหม
โอ้อันอีกอ่ะเป็นซิกเป็นซิกอีกอ่ะ
อ๋อหั่นหน่อย
เออหั่นหน่อยเอาเอาร้านนี้
หั่นเป็นซีกเลยเนาะ
เอาร้านนี้เออหนึ่งสองสามสี่ห้านี่อันนี้
โอ้ยดูชิ้นใหญ่ดิ คือเอาตามกระดูกซี่โครงเลยเป็นเป็นชิ้นเป็นชิ้นไปเลยโอเค
เออเอาตามกระดูกนี่แหละเอายาวไปอีกเดี๋ยวอันนี้
อ่า
เออเอาพอพอชอบเครื่องมานั้นนะหม้อที่หนึ่งนี่นะสุดยอดเลยเอาแกงอ่อมซี่โครง
นะ
ล้างก่อนล้างซี่โครงก่อน
ล้างซี่โครงซะหน่อย
โปดโทอะไร วันนี้ก็อร่อยละ
ล้างผ่านๆแหละ
อืมนั่นกะ
ร้านเดิมร้านเดิมสี่แยกแม่ใจครับ
โอ้โห หม้อที่หนึ่งนี่นะ
อันนี้คือบริการดีอยากได้ก็โทรสั่ง
เขาสั่ง เออทดสั่งง่ายง่าย
บริการดีครับคุยกันง่ายก็อยากแนะนำครับร้านเนื้อดีๆ
นั่นแหละ
สี่แยกแม่ใจใครอยู่ฝางนะครับนี่ มันก็ไม่มีอะไรนะเพราะล้างผ่านๆนะพ่อเนาะ
เออนั่นแหละมันก็ล้างหน่อยนะกะล้างกับมันใจเด้อ
ล้างเอาซ้ำล้างเอา ก็ไม่ใช่
ทีนี้มันล้างก็ไรนั่นเนาะ
เพราะเราไปทำสุกอยู่แล้ว
อืมนั่นแหละล้างหน่อยนะกะ
ชิ้นใหญ่ยักษ์
เอ้ย
อืม
มาหั่นเลยอ่ะ
ผ่าตามซี่โครงเลยนะ
อืมค่ะ
นี่จะแบบแกงอ่อมแบบชิ้นใหญ่อย่างนี้เลย
เอาเอี้ย
พ่อผมว่าชิ้นสองชิ้นก็อิ่มแล้วมันแน่นะครับเนื้อนี่หืมนี่ ไม่ตัดไม่หั่นครับ
เอา
จัดไปชิ้นใหญ่ยักษ์งี้เลย
เอาเนี่ย ได้ไป
โอ้พ่อไข่มันเลาะออกหน่อยไหม
ใครเอาลอกหน่อยกะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเลาะเนาะอ่ะพากันเลยพ่อ โถ ผมว่า <laughs> ชิ้นนี้ก็อิ่มแล้วมั้ง
<coughs> เนื้อพวกนี้หอมนี่เนี่ย
เนื้อมันหอมครับยิ่งเป็นน้ำแกงน้ำอะไรซดน้ำนะเด็ดเลย
หอมนะ เนาะเนื้อโอ้โห
อืมเนื้อสวยงาม
อย่างปลึงเนื้อนี่นะ จริงๆเนี่ยใช้จูอะไรเนี่ย
ใส่จุเนื้อซี่โครงเลย
<laughs> ใช้จู โอ้เจ้าเรื่องสีเขียวเลยหวานเลย
เนื้อหวานใช่ไหมครับยิ่งน้ำแกงพ่อน้ำแกงมันหอมแล้วก็หวาน
หวานนะ เออ หวานนะนี่นะนี่นวลอ่ะเนื้อเนี่ยพอ
เฮ้ยเหลือชิ้นพ่อยังไม่หมด
โอ้โห
โอ้ยชิ้นใหญ่เลยเฮ้ยพ่อเราแกงหมดจริงเหรอเนี่ย
เกี่ยงหมด
เอาหมดเลยเนาะ
เอาหมดอ่ะ
เดี๋ยวไปให้ยงให้ญาติกินด้วยครับ
อืม
แบ่งกันกิน
เอาคนกลุ่มคนกลุ่มนี่ก็อิ่มแล้วเนอะ
ดู
ฮะ เนี่ย เนี่ยสุดยอดเนี่ยเนื้อเนี่ย โอ้ เกียงอ่อมซี่โครง นี่อันนี้ออกด้วยไข่เนาะ
ไขมันเนาะ
เนาะมันออก
ไข่มันมันมันไข่
ไข่
ไข่ไม่ใช่ไข่ที่เราตากแห้งไหมพ่อ
ไม่ใช่นะอันนี้เป็นอย่างนั้นนะ
ไม่ใช่ คนละอย่างนะ
คนละอย่างอันนี้ค่อยๆว่ามันนะ
ไขมันมันมันเอาออกหน่อยครับ
ไข่มัน ออกหน่อย นี่นี่มีหน่อยเดียวนั่นแหละ
มันก็จะไปอยู่มันก็จะไปอยู่ในน้ำแกงเราเนาะ
นี่มีเนี่ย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 
อืม ตอนนั้นครั้งแรกๆเราก็ล้อเป็นซี่เนาะซี่ใหญ่เลย
อืม นี่
นะครับไข่เงี้ยออกเลย เดี๋ยวเราก็ต้องตักออกในน้ำแกงอะถ้าเราไม่ออกแต่มีมีกลิ่นหอมนะครับไข่มันหอม
ตั้งออกอยู่ ตั้งออกพองอยู่ ไข่ยังหอมมันออกกลิ่นโวนั่นแหละ
กลิ่นเนื้อ
เละ
โอ้โห
ทางอีโปโท ชอบกินกินยากขนาดละ เรียบร้อยละนี่
ล้างเรียบร้อย
เรียบร้อย โอ
เตรียมแกงครับผม
้
โอ้ชิ้นใหญ่ๆนี่เลย
เยอะเลยอ่ะ
แกงไปนี่มันเนื้อมันจะมันจะหดอยู่เนาะ
เยอะเลยอ่ะ อืมหดกะหดกะ
แล้วก็จับซี่โครงมากัดกิน
อันนี้เท้าอะไรอันนี้นะนี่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 งาบงาบเลยนะ
อย่าง <laughs> รอสุกกัน
โอ้ หอม อันนี้เลยมันเป็นสายเนื้อเลยนะโอ้ในพอเป็นสายเนื้อนะ
สายเนื้อ อ่า สายเขียวไหม สายเขียวนี่พอรู้ไหมอะไร
ไข่เขียวหมูยัง
กัญชา
อ่าไหม
มาอ่าเรียบร้อยมา โอ้โหเต็ม
นี่ เอา
กระมังครับ
เอาจัดเครื่องก่อนจักไข่ตัวหนอมผักป้อมผักชีพาหลังมะมะกรูดเกลือชะลวดกำปี้อันนี้มักแคนนี่น้ำมันงาหน่อยพริกนี่นะพริกในพริกแห้งจีนน้ำนะพริกเผ็ดพองเผ็ดพองใส่ด้วยกันนะนี่
คือมีสองอย่างแบบอันนี้คือแบบเผ็ดนะครับลูกเล็กนี่คือเผ็ด
สองอย่าง <laughs> เนี่ย
อันนี้คือแช่น้ำไว้ละ
ใส่น้ำละนี่เม็ดผักป้อมหอมแดงหอมขาวมิ้นชดข่านี่ประมาณนี้อันนี้โขกนี่ก่อนโขกพริกก่อนเอาอืมเกลือโขกง่ายนี่เอาโขกก่อนเลยก่อน
เริ่มจากอะไรพ่อ พริกเนาะ อันนี้โขกง่ายเนาะ
อันนี้โขกยากเลยก่อนนะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ ต่อไป ตะไคร้
ตามด้วยข่า ข่าแก่หอมๆครับ
ข้าวมิ้น นี่ มะแคนมะแคน
เกือบลืมเกือบลืม
มะแคน
มะแขวน
แล้วก็เม็ดผักป้อม
มะแขวนแล้วก็
อ่ะโขลกก่อน หอมขาวหอมแดงนี่ ลงไป
ใส่ลงไปอย่างนี้เลยครับ
นี่
ปรุงเลยเหรอโอเคอ่ะ
ปรุงแล้วนี่เสร็จแล้วกันเนี่ยนี่เกลือ
เกลืออีกหน่อยอันนี้เนื้อห้าโลนะครับหกโลดิ
นี่ห้าโล
ซี่โครงหกโล
เออนี่ชูรสใส่เกลือหน่อย
เกลือชูรส เฮ้โอ้ยลืมเรามีกะปิอยู่
โอ้มันนักอยู่มันนักอยู่
เนื้อเยอะอยู่เนาะ
ทำพี่ใส่หมดแล้วกัน
เออหมดเลย
ฮะ <laughs> เอานี่มานี่นะครับ
ก้อนหนึ่งครับ
นี่มาเนี่ยห้าลูกก่อนนู้
คลุกรวมกันก็เรียบร้อยเนาะ
อืมไป
มาครับ
ประมาณนี้เรียบร้อยละ
ไปเดี๋ยวเราไปคั่วครับผม
เอาละครับกระทะลงเตาแล้วครับผม
วันนี้ใช้กระทะใหญ่ครับโอ้โหกระทะเล็กนี่ไม่ไหวนะเนี่ย
กระทะใหญ่มะอ่า ไม่ไหวนี่
ซี่โครงหกกิโลครับดูดิ
เต็มเต็มกระมังนี่
ใส่น้ำมันลงไป
ใส่น้ำมันลงไปครับเอา
ว้าวปุ๊บ
ปด โอ้ โคเครื่องไป
โอ้ย เครื่องแกงก็เยอะเพราะพอดีเลย
อะไรเยอะอะ
โอ้โหเครื่องแกงผัดในน้ำมันหอมๆเลยครับ
โอ้โห อันนี้นะไล่ไล่แล้วเนี่ยชุกแล้วเนี่ยเรียบร้อยแล้วหอมแล้วเนี่ยเอานี่
เรียบร้อยครับหอมแล้วครับผม ซี่โครงใส่เลยเนาะมาโอ้ย
โอ้โห เปลือกฟังลงไปเนี่ย
อ่อมซี่โครงวัวครับผม คนสักหน่อยเนาะโอ้ยคนได้ไหมพ่อเนี่ย
คนละคนกัน ได้กัน
อืม
นี่
เฮ้ยหอมเลยพ่อ
หอมขนาดเลย
หอมเครื่องแกงเลย
อันนี้เนี่ยถ้าเขาโคกเครื่องแล้วมันหม้อเลย
ดูดิ
โอ้โห
โอ้ยเนื้อเนื้อเริ่มตึงแล้วเนี่ย
อืม เยี่ยมละนี่ ตัวโค้งนี่นะ
ผัดให้ตึงๆหอมๆเนาะ
โค้งกึ่งกึ่งกลางๆนั่นแหละนี่นี่นี่
ที่กลิ่นหอมมากเลยครับ
หอมขนาดเลย ครับล้างล้างโคกลงไปหน่อย
เอาน้ำล้างครกเหรอ
ล้างโคกหน่อยนะ
โอเค
เครื่องมันหอม
ต้อง
เอาหมด
ต้องระวังหน่อยนะพ่อครกอ่ะ <laughs> มันหนักอะตกลงไปยุ่งเลย
ยุ่งเลยเอาเลย
นะครับ
อืมเอาลงไป
อื
นี่น้ำเกี๊ยวเข้มข้นนะเนอะ ใบมะกรูดนะครับนี่
ปิดท้ายครับใบมะกรูดหน่อย
ปิดท้ายใบมะกรูดนี่ นี่
มันมันต้องมันต้องมีนะใบมะกรูดกับแกงอ่อมเนี่ย
นี่ตรงนี้ตรงนี้เกี๊ยงอ่อน
มันจะหอมๆครับ
นี่ ปิดผาไว้นะครับ
มาปิดฝาไว้
เอ้า
ตอนนี้ก็ให้ไฟทำงานครับน่าจะ
แม่น
สองสาม ชั่วโมงนู่นแหละ
นั่นแหละประมาณนี้
เดี๋ยวถ้ามันเดือดปุ๊บๆอาจจะมาถ่ายให้ดูหน่อย
แม่น
เนาะ กลิ่นออกมานี่หอมมากเลยอ่ะเอาละครับเอาหนึ่งสองสามโอ
คุยแล้วนะ แป๊ว โอ้โทนั้น
้ โหกลิ่นอ่ะ
โอ้โท
โอ้กลิ่นหอมมากเลยอ่ะ อืมนะครับคุณผู้ชมดู
โอ้
เดือดบุบๆเลย
หอมขนาดละอะไรท่อ
อันนี้กินได้ยัง
โอ้ยัง
เหนียวเหนียวแน่นอนแต่มันก็เริ่มโหดแล้วนะพ่อเนื้อมันอ่ะ
โอ้เหนียวกันเนี่ยพี่เรา เดี๋ยวพดพดมันเดี๋ยวพดประมาณนี้นะ
เออน่าโหดเข้าไป
พูดมานี่ก่อนนะ
มันโหดเข้าไปแล้วก็ต้องรอให้มันเปื่อยนะครับ
รอให้เปื่อยก่อนโอ้นี่แหละนี่แหละมันนี่แหละนี่
เด็ดแน่นอน
อ่ะปีละ
ไปพี่เลย
กินมันเนี่ยไปไก่นะมันได้นะเอาความเออเอาปิดผาไปแล้วครับ
<laughs> เดี๋ยวกินหมดเดี๋ยวกินหมด มาครับอันนี้เราก็ตุ๋นไปเรื่อยๆนะครับ
ดูไปเรื่อยๆโอ้ย
เอาละครับตอนนี้ฟืนหมดไปหลายรอบแล้วนะครับผม
สองรอบแล้ว
อันนี้สามชั่วโมงผ่านไปไวเหมือนโกหกครับแป๊บเดียวเอาละครับเป็นยังไงแต่แน่ๆปึ๊บ
<laughs> เออนี่
คุณผู้ชม
กลิ่นหอมขนาดละอะไร
ดูครับดูกระดูกมันแบบเนื้อมันหดลงไปอ่ะนี่เนี่ยเป็นไงเป็นไง
เปื่อยแล้วเปื่อยแล้วเปื่อยแล้ว นี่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 
โอ้โห พ่อดูน้ำแกงน่าจะเข้มข้นมากเลยอ่ะ
สุดยอดแล้วเนี่ย
ดูดิ
โอ้โห
น้ำเนื้อน้ำกระดูกอะคุณผู้ชม
โอ้โหเนี่ยพอพอ้
โอ ย โอ
นี่เอาละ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 โอ้
้ มา เรียบร้อยกลิ่นนี่หอมมากครับกลิ่นเนื้อกลิ่นซี่โครงท้าย
นี่ ปิดท้ายก่อน
เพิ่มสีสันเพิ่มกลิ่นหน่อย
ฉายเนื้อฉายเนื้อ เอาละครับ
โอ้ยใส่ต้นหอมผักชีไปแล้วหอมเลย
โอ้ย
ดูครับ
เอาละครับโอ้โทษวะ
น้ำมัน
เรียบร้อยละ
เรียบร้อยครับคุณผู้ชมไปเดี๋ยวยกไปตักนู่นเนาะ
ไปทักพุ่นล่ะทักน้ำหยัก พุ่น เอ้ย
ไป
โอ้โท
โอ้โห
โอ้
ดูดิ
โอ้โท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 
นี่ ปึ๊บโอ้โห
นี่ครับเอาเลย
คุณผู้ชม
โอ้โท
เนี่ยข้างหลังมันอ่ะโอ้ยลุยๆเลยครับดู
เนี่ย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  พอแล้ว
ดูลุยๆเลย
ฮะ โอ้โทโอ้โหเฮ้ย
ดูเนี่ยโอ้โหเนื้อซี่โครงมันจะหวานมีรสชาติของมันนะครับหมดไหมเนี่ย
เออลองกินได้ก่อนกะ
คนละอันสองอันก็
ไม่ว่าเนอะไม่ว่าเนอะ
อิ่มแล้วครับน้ำแกงครับน้ำแกงก็แบบเข้มข้นมากดูอ่อมซี่โครง
น้ำแกง อุ้ย
โอ้ย
เอาละเนาะ
เรียบร้อยครับ
โอ้เท่า
ดู ซี่โครงกี่ชิ้นไม่รู้ครับ
ขนาดอี้นะกินแล้วว่าเข้าคุณนังอยู่ความขนาดนี้เอานี่ก่อนดู
ซี่โครง โอ้โหชิ้นแรกเลย
เอานี่ก่อน หนุ่มนี่
ซี่โครงอ่อมซี่โครงครับ
ขอหนุ่มหน่อยเนาะ โปรดท่อความขนาดเอา อืม
เป็นยังไงครับ
อี้ก่าเหมาะขนาด
เป็นไง
ชุดยอดเราอ่ะ
ยอดนะ
มันหอมแล้วก็มันนุ่ม
ไม่มีเหนียวเนาะเพราะเราตุ๋นผมเกือบสามชั่วโมงครับ
มันไม่เหนียว จับบุรีเนี่ยตุนประมาณนี้นะนี่นี่พอแล้ว อ๋อเนี่ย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 ออกงวดเนี่ยโป๊โท
อื แต่มันจะมีพังผืดที่เป็นแบบติดติดซี่โครงมันอยู่เนาะ
อืมติดนิดน้อยมันมันจะแข็งเลยมันนุ่มหมดนะ
เนื้อนี่อือดู
พอ มัน
เออรสชาติอะไรรสชาติเป็นไง
มันหอมแล้วก็กินมันเนื้อมันเนี่ยมันชวนหวานนะ
เนื้อหวานเนาะ
เรื่องหวานนะแล้วก็ อันที่เขาใช้เนี่ยหมักแคนที่ถ้าปลอมเนี่ยมันเข้านี่ขนาดอะ ข่าตะไคร้ อืมหอมขนาดปอลองนี่เอาน้ำได้เนาะ
น้ำมันเข้มข้นเลยพ่อ
นี่
อือ
โปรดถ้ามันหอมขนาดเจียมออกไหมนะ ต้องเจียมออกแบบนี้ โอ้ย
เนี่ย อื
อืม
ม
อืมเหมาะขนาดละ นี่ อ๋อ
อืม
หอมนุ่มอร่อยมากเลย นี่
อืมเป็นชิ้นเป็นชิ้นอย่างนี้เลย
พอ
อืม
นี่
ดู
โปโท
โอ้โห อืม มาไม่ไหวแล้วครับผม
อืมมาเลยมาเลย
ไปกินด้วยกลิ่นหอมมากครับอืมดู
อืม
ดูชิ้นใหญ่อย่างเงี้ยผมว่าหมดชิ้นหนึ่งนี่อิ่มเลยโอ้ยกลิ่นมันหอมนะ
อืมหอมหอม
พอเป็นแกงอ่อมแล้วมันหอมเลยครับแต่มันจะมีมันหน่อยนะพ่อเนาะไข่มันอะไข่จากซี่โครง
อืมเนี่ย นี่ปัง
อือหือ
<laughs> ว่าเลย
เด็ดเลย มันหอม หอมเครื่องที่โขลกครับแต่ว่าน้ำตรงหน้ามันอาจจะเป็นมันหน่อย อืม อืมผมว่าต้องเอา ต้องเอาไข่มันออกหน่อยเนาะ
อืมเนี่ย
เป็นน้ำข้างล่างมันนี่สุดยอดเนี่ย อืม หอมใบมะกรูด
หอม
หอมเครื่องที่โขลก เนื้อซี่โครงครับมีกลิ่นของมันหอมหอม
ยังอมเนื้อ
เหมาะ คนละชิ้นอิ่ม
อืม
<laughs> ดู ชิ้นใหญ่มากครับไม่เล็กๆกันนะ ดู อือหือ ซี่โครงยักษ์ หกกิโล
อืม
มันเปื่อยหมดเลยเนาะ
เปื่อยหมดแล้ว กินง่ายขนาดหอมดิ นั่นแหละเท้าต้มจิ้นเนี่ยใจเย็นๆเนี่ย
อืม
เท้าพุบพับพุบพับได้นะ
ตุนให้มันเปื่อยๆอย่างเงี้ยอืม
อืม เขาตุนในตีมากินมันอร่อยดี มันจะเย็นๆหน่อยอ่ะ ถ้าต้มมันเมือนเนี่ย น้ำในกระดูกมันออก
อืมกำลังจะบอกว่าน้ำในกระดูกมันออกมาด้วย
อืม เนี่ย
อืม หมดแล้วครับหนึ่งชิ้น
<laughs>
แต่เนื้อเนี่ย กินแล้วมันแน่น เสียอย่างมันกินแล้วกินเสร็จแล้วมันไม่มันไม่มันไม่เสร็จนะมันยังแน่นอยู่
อืมเนี่ย เนื้อกับปลาเหมือนกัน
อืม อืม
เมื่อเท้ากินนักมา แน่นกล่อง
โอ้โห
หมดเท่า
อยากให้ทุกคนได้ชิมอ่ะ เนี่ยลองซี่โครงเลยครับเนี่ย อืม
ตาตุ่นประมาณนี้นั้นหอมเลยเนาะตึง
อืม อืม เอาครับแจกครับ คนละชิ้นครับเนี่ย
อืมเอา
คุณผู้ชมดูดิชิ้นเดียวนี่คืออิ่มเลย
อืม
เนี่ยดูเนื้อมัน
นี่ เอาสักกำมั้ง ปวดท้อง จ่อยอยู่อะ
เนื้อซี่โครงเหมือนกันครับ แต่ว่าวิธีทำไม่เหมือนกันรสชาติก็ไม่เหมือนกันแล้ว
เหมือน
อร่อยคนละแบบที่เราอบนะคนละอย่างกันเลย
อืมแล้วอย่างก็
อืม
รสชาติแตกต่างกันเลยอ่ะ
ครับ
อันนั้นเขาอ้วกเป็นอย่าง ฮะ
เออเดี๋ยวเราก็ใส่มะแขวนใส่ใส่เม็ดผักชีเหมือนกันแต่ว่ากลิ่นไม่เหมือนกัน อันนี้โขลกมาแกงนี่คนละอย่างเลย
ตอนตอนเขาอ้วกอ่ะมันมีกลิ่นกลิ่นไผ่กลิ่นอย่างมันมีกลิ่นอ้วกอ่ะ
อืม แต่เนี้ยเราต้มเนี้ยมันได้กลิ่นกระดูก น้ำกระดูกมันออกอืม
อืม อืมนั่น
มันก็คนละอย่างครับ
อืม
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 ชิ้นนี้ต้องช่วยกันกินหมดครับเฮ้ยมันอิ่มจริงคุณผู้ชม เนี่ย อือหือ
โอ้โห ตายให้ต้อง
ก็มันหกโลแล้วพ่อมันหกโลแล้วเอามาเนี่ยเกือบสี่
จริงๆสองชิ้นเนี่ยเพียงอยู่นะ อืมนั่นอ่ะ
สี่โลมั้งเนี่ยสี่ห้าโลมั้งในหม้อเหลือชิ้นสองชิ้นเอง
จับอ่ะ
อืม
อืม
อือหือ
อืม
อืม ปักไว้อย่างงี้ <laughs> ยังกิน อือหือ มันไม่อยากแกะแกะก็ไม่หมดครับเนอะ
เอาหน่อยอะไรเอาอะไรกำถกำแล้วเอาเนี่ย พอละพอละ เนี่ยนะ
แน่นจริง
มันมันมันตึกต้องละนั่นยังไง
มันตาตาก็อยากกินเนี่ยดูเนี่ยนุ่มๆเนี่ย ปากนี่มันท้องมันแน่นอะโอ้ไอชิ้นนี้ได้อยู่อ่ะ มาปิดท้ายนะโอ้พ่อ
อ่ะ
ฮะ
ไหน
เนี่ย เสียแรง เฮ้ยนี่พ่อเอาเอาเนื้อหน่อย พ่อเส้น
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยร้อนร้อนใช่ว้าปิดท้ายมา
โอ้โห นะครับปิดท้ายครับผม
โอ้โห
เนื้อเนี่ยมันเหมือนปลามันเนียนนะถ้ากินแล้วก็มันถึงอยู่ท้องเลยอะเนาะ
มันมันเหมือนเรากินข้าวสวยกับข้าวเหนียวอ่ะข้าวเหนียวจะอยู่นาน
จริงๆอ่ะ ชื่อเขากินเนื้อมันอยู่ในมือ
<laughs> กินเนื้อตัวหนึ่งก็อยู่ได้เป็นเดือนอ่ะ
เลย
อืมปิดท้ายแล้วครับ
อืม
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 ชอบกลิ่นที่โขกอ่ะหอมมากเลย
หอมจนหนึ่งเลยนะ
อืม เฮ้ยยอด อ่ะ
นี่ครับอืม
คุณผู้ชมครับอืม ครับ
เอาหน่อยเดี๋ยว
ฮะเอานี่นี่แกนี่พ่อเอาจริงๆอ่ะปากมันอยากกินท้องมันไม่ไหวครับ
ไหน อืม
ตรงมันเนี่ยตรงเนี้ยนุ่มมันดีมากเนี่ยแล้วก็มีเนื้อแทรกเห็นไหม แล้วไอ้ตรงที่มันติดซี่โครงอ่ะมันไม่ได้เหนียวนะมันให้เคี้ยวกรึบๆมันไม่ได้เหนียวนะครับ
อืมเดี๋ยว โอ้โห
ผม อยู่อย่างนี้อยู่ได้สามวันอ่ะ
อืม
วันละชิ้น <laughs> กินข้าวข้าวเหนียว
มากอ่ะ
วันละชิ้นนี่อยู่ได้เลยดูดิโอ้โห
บ้านนะ อืม
ไม่ไหวครับกินสองคนหมดไปสามชิ้นนี่สามกระดูกดู
ทำสิ้น
มันใหญ่มากกระดูกใหญ่มากทั้งหมดตุ๋นไปทั้งหมดทำไปประมาณห้าโลกว่าเกือบหกโลวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมวันนี้เด็ดมากครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับผมทุกทุกท่านนะครับวันนี้นะครับแกงอ่อมซี่โครงนะครับพ่อเรามันหม้อขนาดเลย
ดู
โอ้หม้อเนื้อสุดเลยนะ
เหมาะกินกับข้าวเหนียว
ต้องอย่างเอี้ยต้องกุ๊ก
ต้องค่อยๆกิน